ได้หลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ประหยัดด้วย แล้วก็ภูมิใจเนื่องจากว่าเราทำขึ้นมาเองนะคะใช่ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณป้าเช่นเดิมนะคะ ที่นี่นะคะ บ้านของคุณป้าพาทำเอง ชาแนล นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ป้าจะพามาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ จะเห็นว่าหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าที่ฝรั่งกำลังออกลูกใช่ไหมคะ หรือผลไม้อะไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้มีผลผลิตที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงเจาะนะคะ แล้วผิวสวยงาม เราก็จึงคิดค้นวิธีขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะปกป้องไม่ให้ผิวของผลไม้นั้นเสียหาย หรือว่าให้ผิวเนียนและสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ดี แล้วก็มีราคาด้วยนะคะ แล้วเวลาเราบริโภคเองก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้กินผลไม้ที่มีคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าจะนำเสนอในเรื่องของการทำ ถุงห่อผลไม้ค่ะ อย่างง่ายๆ แล้วก็สามารถทำขึ้นมาเองได้นะคะ โดยใช้วัสดุที่เหลือจากการตัดผ้าหรือตัด อะไรของเรานี่แหละค่ะ สำหรับวันนี้ป้าจะนำเสนอในเรื่องของการทำถุงห่อผลไม้จากผ้าสปันบอนนะคะ จากผ้าสปันบอน ผ้าสปันบอนก็คือ ลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นรูโปร่งๆคือผ้าที่ใช้ทำแมสนะคะ ใช้ตัดแมสนะคะ จะมีแบบหนาและแบบถูกนะคะ ถ้าแบบถูกก็เม็ดละไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าแบบหนานี่ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ทีนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ แต่สำหรับป้าแล้ว ป้าจะใช้แบบหนาเนื่องจากว่าผลไม้ของป้านี่ป้าปลูกไว้ทานเองนะคะ แล้วก็ไว้แจกเพื่อนฝูงหรือญาตินะคะ ก็เลยต้องทำให้ดีหน่อย แล้วก็สามารถที่จะเย็บขึ้นเองได้ เพราะว่าป้าก็มีจักรนะคะ มีจักรเย็บผ้าของป้าเองนะคะ ก็จะทำให้ผ้าป้าก็จะไม่ลำบากมากในการที่จะต้องไปจ้างเขาหรือไปซื้อเขาอะไรเงี้ยนะคะ มันก็แบบไม่ไม่สิ้นเปลืองด้วยนะคะ จะทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่าเราสามารถที่จะ ตัดเย็บได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าจะใช้แบบหนานะคะ ถ้าหากแบบหนานี้สามารถที่จะซักได้นะคะ แบบบางก็จะซักได้แต่มันจะไม่ได้หลายครั้งถูกไหมคะ ถ้าถ้าแบบถ้าแบบหนาเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะกลับนำมาใช้ได้อีกในฤดูกาลต่อไปนะคะ หรือว่าเมื่อเราเก็บผลผลิตแล้วต้นนี้เราก็สามารถที่จะเอามาซักแล้วก็ตากนะคะ ตากถุงแล้วก็สามารถที่จะนำไปห่อในรุ่นต่อไปได้อีกนะคะ อันนี้มีประโยชน์จริงๆนะคะ จากเดิมนั้นป้าเคยใช้วิธีแบบใช้ถุงก๊อบแก๊ปถุงพลาสติกแล้วก็กระดาษวารสารใช่ไหมคะในการห่อซึ่งตรงนั้นกรรมวิธีมันก็จะยุ่งยากนิดนึงแล้วก็พอเราพอเราเด็ดแล้วเก็บผลผลิตแล้วเราต้องทิ้งเลยนะคะแล้วก็มันก็จะทำให้เป็นเป็นขยะด้วยนะคะเศษกระดาษบางทีเปียกน้ำแล้วปลิวมันก็จะทำให้เป็นขยะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการทำอย่างง่ายๆนะคะทุกคนสามารถทำได้ค่ะ เรามาสร้างแบบกันเลยนะคะอันดับแรกก็คือเราจะจะสร้างแบบบนกระดาษหรือตัดเป็นกระดาษให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะเราจะทำในรูปของเอ่อเป็นถุงยาวๆลงไปนะคะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่แต่ด้านบนด้านบนนี้นะคะด้านบนนี้จะจะใช้ความกว้างแปดนิ้วค่ะแล้วก็ด้านข้างนี้จะสิบนิ้วนะคะท่านผู้ชมนะคะด้านข้างนี้จะสิบนิ้วทีนี้เราก็ตัดตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปวางทาบกับ กับผ้าสปันบอนได้เลยนะคะหลังจากที่เราวางแบบนะคะแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ทีนี้อันนี้เราสามารถที่จะตัดไว้หนึ่งแผ่นก่อนแล้วเราก็จะใช้แผ่นที่เราตัดแล้วเนี่ยนะคะไป ไปวางทาบ ทำทีละเยอะๆได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ไปวางวางทาบกับผ้าอีกหลายๆผืนแต่ทีนี้เนื่องจากว่าผ้านี้เป็นเป็นเศษผ้าป้าก็เลยต้องต้องทำทีละชิ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะทำเยอะๆทีเดียวนะคะแบบเหมือนตัดของผ้าโหลอะค่ะก็คือวางวางทีเดียวแล้วตัดทีเป็นสิบๆผืนเลยนะคะ อ่าอ่านี้เราก็จะตัดทิ้งนะคะ ป้าก็จะใช้วิธีตัดทิ้งอย่างนี้นะคะอันนี้เราก็ได้แล้วด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะลักษณะเป็นเป็นถุงตั้งๆขึ้นนะคะอันนี้ด้านบนนะคะแล้วก็อันนี้ด้านด้านข้างนะคะอันนี้ก้นถุงนะคะอันนี้ก้นถุงทีนี้เราก็จะ จะเอาแบบออกนะคะแบบกระดาษออกนะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะ สามารถที่จะนำผ้าผืนที่เราตัดแล้วนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะคะแล้วก็ไปวางทาบกับ กับผ้าอีกหลายๆผืนได้นะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเราจะตัดทีละเยอะๆเราก็ต้องใช้อย่างนั้นนะคะแล้วก็แล้วก็เราก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปนำไปแซกริมนะคะไปไปม้วนแซกริมตรงนี้ด้านเอาด้านบนก่อนนะคะเราจะแซกด้านบนก่อนนะคะอ่าเราจะได้ผ้าในลักษณะอย่างนี้นะคะพอพอเราแซกแซกริมนะคะแซกริมด้านบนนะคะแซกริมอันนี้ค่ะด้านบน หลังจากที่เราเย็บ เอ่อเราเราแซกริมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจะพับ พับ มุมเนี่ยค่ะหลังจากที่เรานั่นด้านนี้คือด้านบนนะคะ ด้านบนเราก็จะมาพับมุมแล้วก็เพื่อที่จะนำไปเย็บก่อนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราจะต้องสอดสอดเชือกไนล่อนน่ะนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นหูรูดนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้ห่างนิดนึงก็ได้ค่ะทีนี้เราแซกริมเพื่อที่จะให้กันลุ่ยนะคะ หลังจากเราแซกแล้วเราก็จะไปเย็บค่ะนี่ค่ะเราก็จะไปเย็บนะคะอันนี้คือด้านหูรูดนะคะ ด้านบนนะคะ อันนี้หลังจากที่เราแซกเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเย็บนะคะ เราจะเย็บ เย็บลงมาก็ประมาณครึ่งเซนก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะสอดเชือกไนล่อนนะนะคะ เพื่อที่จะสอดเชือกไนล่อนสำหรับทำเป็นหูรูดนะคะ พอเราเย็บมาถึงตรงนี้การแซกริมนี้คือกันไม่ให้หลุดลุ่ยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเราก็จะเย็บซะก่อนนะคะ เย็บไปให้ครบเลยนะคะ ให้ครบทุกด้านเลยนะคะ ก็คือมีแค่สองด้านเท่านั้นเอง เพราะด้านนี้ก็คือเป็นด้านที่เราเราพับเราพับเอาใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ถุงที่เราเย็บแล้วหลังจากที่อันนี้คือเราเย็บเย็บด้านบนใช่ไหมคะ แล้วก็เราแซกริมเรียบร้อยแล้วเราก็เย็บ แซกแซกด้านนี้ด้วยค่ะ แซกทั้งสองด้านเลยนะคะก็จะได้ถุงในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้อันนี้อันนี้คือส่วนที่เราสอดนะคะ วิธีสอดสอดเชือกไนล่อนนั้นเราจะสอดด้านสองข้างนะคะเราจะสอดสองข้างนะคะ สอดแล้วก็มามัดปมตรงนี้นะคะ มัดปมเพื่อที่แล้วก็จะทำให้เหนียวแน่นก็คือโดยการเอาไนล่อนนี้ไปไปเผาไฟนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะลองรูดดูนี่ค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือด้านในนะคะ อันนี้คือส่วนที่เราเย็บเย็บแล้วนะคะ ด้านในทีนี้ สังเกตดูนะคะ เราก็จะสร้างความหนาแน่นแล้วก็เหนียวแน่นนะคะจะเห็นว่าเป็นรูพุนจะเห็นเป็นรูพุนชัดเจนนะคะของของผ้าสปันบอนอันนี้ป้าเลือกแบบหนานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เลือกแบบบางก็ได้ แต่มันจะทำให้ใช้งานได้ไม่หลายครั้งนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้หลายครั้งอยู่นะคะ นะคะจะเห็นรูพุนนะคะ ก็ทำให้มีการระบายอากาศได้ดีนะคะ น้ำไม่ขังด้วยนะคะ อันนี้คือถุงด้านนอกนะคะ ที่เรากลับด้านแล้วนะคะ ตรงก้นถุงนะคะ เราก็จะดูเห็นจะเห็นว่าเขาจะมีความเหนียวแน่นแล้วก็ทนทานนะคะ พอสมควรเพราะเราเย็บทั้งทั้งเย็บทั้งแซกนะคะนะคะ อันนี้แล้วก็แล้วก็ตรงตรงหัวไอ้ตรงนี้ปากถุงเราก็จะเนี่ยค่ะจะร้อยร้อยไนล่อนทั้งสองด้านนะคะ เพื่อที่จะ รูดเลยค่ะรูดแล้วก็สามารถที่จะรูดได้มากมากกว่านี้ด้วยนะคะนะคะก็จะรู้สึกจะโปร่งด้วยนะคะ โปร่งแล้วก็มีความหนากันแสงแดดได้ดีนะคะนะคะ เพื่อนๆ อ่าเห็นไหมคะ ทำง่ายๆนะคะ โปร่งด้วยค่ะ แล้วก็น้ำไม่ขังนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราได้เย็บ ถุง ห่อผลไม้ใช้เองแล้วนะคะ ก็เราก็จะนำไปใช้ห่อฝรั่งและผลไม้ได้หลากหลายชนิดนะคะ และก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ประหยัดด้วยแล้วก็ภูมิใจเนื่องจากว่าเราทำขึ้นมาเองนะคะ จากใช้วัสดุที่เหลืออยู่นี่แหละนะคะ สำหรับวันนี้ ป้าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ หากชอบใจก็ช่วยกดไลค์นะคะ หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมได้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ